Kind of think that
ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งตอน เนี้ย
they start with one win.
ไอ้เหี้ย ISOHAN อะ
They don't. They, uh, they can't have that pressure of, oh, we have to win all three.
ISOHAN ต้อง ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
We have to ma- win three maps in order to go to the grand finals.
นักแข่ง เริ่มหาวกันแล้วเออนักแข่งเริ่มหาวกันแล้วเว้ย
They, it starts with a single map win,
ต้องดูว่า map อะไรนะตอนนี้ไม่น่าไหวแล้ววะไอ้เหี้ย map อะไรกูว่า
and Isohan,
ก็ไม่น่าไหวแล้วเพื่อนน่าจะโดนแล้วเพื่อน
uh, uh, it's gonna be whether they can keep their uh, mental fortitude strong or not.
น่าจะโดน จวดๆอยู่ตอน ไอ้เหี้ย โอ ทู มัน
Uh, O two High School,
มันตึงไป อะเนี่ยโอ
they should be very confident.
ทู อะ <coughs>
Max is. Uh, Max is still on the roster.
เนี่ยมันแค่ใส่ชุด ดำหรือยูนิฟอร์มมันวะ พี่กูว่ามัน
Uh, no Junbin uh, for this map.
ยูนิฟอร์มมันวะไอ้ข้าว
Um, it's for them. It's like, hey, we won two maps.
ทำไมโค้ชไม่ได้ไปล้างหน้า วะเออทำไมโค้ชไม่ได้ไปล้างหน้าวะ
We do what we do best. We do. We just keep this going.
เชื่อแล้วมึงดู โอทู ดิ
We make it a easy three zero.
ไอ้เหี้ย โอ ทู อย่าแบบจะนั่ง คุยกันแบบในขณะที่
We go to the grand finals.
ISOHAN มัน ไม่คุยกันแล้วอะ
So
ไอ้คือสภาพตอนเนี้ยสภาพทีมบรรยากาศภายในทีม
it's gonna be a battle of,
โอ ทู แม่งดีกว่าเยอะเลย
I guess,
เว้ย
mental fortitude now.
พี่บาสแปลงร่างของแรมมันควรใช้ตอน
Yes, and
ไหนอะพี่
since a lot from the chat has been asked,
มันควรใช้จังหวะสองจังหวะหลังจากที่มึงมึงใกล้จะปิด damage ใครสักตัวนึงหรือมึงกำลังจะตายอะคือมึงต้องเน้น damage จากร่างแรกเป็นหลักเว้ยแล้วมึงต้องฝึก slow ให้ได้อะไรแบบเนี้ย
is the map is Suravasa.
เอ้ย
Yep. Uh, so this is a little bit different from uh,
โอ้โหสุ ราวาซ่า ไอ้ก็ไม่เห็นภาพอยู่ดีว่ะ
new, uh, well, New Junk City
ไอ้ยังไม่ไม่เห็นภาพเหมือนกัน
that we've been seeing
แต่ถ้าไอโซได้เกมนี้
before.
comeback แน่ใช่
No, no Roadhog.
ไม่มีทรงชนะเลยเหรอ ไอ้ โอ ทูมันตึง
I, I know that you were gonna throw that
ไปว่ะโอ ทู มัน
Roadhog
question.
ทำระบบแบบแผนมาโคตรโคตรตึงเลย
is allowed. It's legal.
Yes, it's allowed.
You can pick him all you want.
ตึง โคตรเลยไอโซตอนเนี้ย
It's but
No one's picking him.
look, it's legal, but it's not morally allowed.
จะจอด ชัวร์ แม่งตาย แม่งตายแน่นอนอ่ะถ้าใช้แปลงร่างแต่
All right?
At this level of play and on this big important stage, maybe not even
หลักๆเน้น slow ที่ตัวสองร้อยที่คิดว่าฆ่าได้แล้วก็โล่ อัดหน้ามัน
Look,
for a moment.
เราใช้เลือด
get Jester back, and I'll maybe give you the go to play Roadhog.
รับได้นิดนึงเพราะว่าเรา มีเลือด ส้มหลักๆคนตอนเนี้ยแม่งไม่ค่อยใช้เลือดส้มรับ
Okay,
damage กันเท่าไหร่
then
โอเคปะไอ้เหี้ยแรม อ่ะ
maybe we have to talk. Uh, we have to bring some old players' names, old player names <laughs> to talk about Roadhog.
ไอ้แพ้ map สี่อยู่ดีต่อให้ชนะเกมนี้ ใช่ ซัมวันเล่นเจ้า ควีนไม่ได้หรอ
But he's of course allowed.
ไอ้ซัมวันมันเล่น ได้แต่มันน่าจะไม่ได้
Um, that's the patch that we're on.
แบกขนาดนั้น
I think a lot of the a lot of the players will remember
แบบว่า ไม่ไม่น่าจะได้เล่นแบบ high level แต่จริงมันมันเล่นได้เกือบทุกตัวเกือบนะ
as that patch, the mid,
เกือบจะทุกตัว
uh, the at,
แต่ มันก็สู้ main ควีนจริงๆไม่ได้หรอกเอาจริง
there was a patch after BlizzCon, so yeah, remember that.
ปะ
And
So bottom line, no Mauga.
นี่ไงไอ้เหี้ยแม็ก มาแล้ว
I think the most recent change in this patch was the Zen nerfs
เล่น ได้แบกเล่นได้แบกแต่ไม่ได้ซ้อมเออแต่
on the uh, Discord Orb
ก็หลักๆมันคือไม่ได้ซ้อมไม่ข้อเสียของไอโซตอนเนี้ย
that you cannot uh, target the same target
กลัวมันไม่ได้ซ้อมมาเลยอะ
yeah, you can
with the Discord Orb.
ทรงเนี้ย
you can also you can also tell by the
ไม่รู้ จะแก้ยังไงแล้วอะ จับ จัดเพไปเฉยๆอะ
the the old percentage still being uh twenty-five,
เพราะว่าไอ สองคนหลักมันก็ไปอยู่ไอเฮีย ซาอุมา
because now it's not the same anymore. Well, here.
มาครับผมเกมมันจะเริ่มละ
All right, uh, both teams playing the Sigma, but there is a little bit of a difference on
เออ ซิกมามัน comfy มันอะใช่ซิกมามันแบบ มันอยู่ใน comfort zone มันมัน รู้สึกโอเคอะดับจบเท่าไหร่สามศูนย์
uh,
ครับไฮดิฟ
on how they want to play the Sigma. O two High School is playing the Sigma uh, like a rush composition with the Symmetra and the Lucio.
เออมันก็เลยเล่น แต่ซิกมาใช่แล้ว มันก็เลยเฮ้ยเสียงเป็นอะไรอะ
Mm-hmm.
เฮ้ยแชทเสียงเป็น
Oh, well, never mind.
อะไรอะ
These uh, both of the teams are playing the rush uh, rush variant of
เฮ้ยเสียง มันเป็นเป็นเป็นที่มันหรือเป็นที่กูอะ
mirror matchup, except that O two
เฮ้ยเสียงเป็นอะไรอะแป๊บนึงขอ refresh ก่อน ขอ refresh ก่อนหนึ่งที
has uh, Soju,
ครับ
Pelican, uh, Isohan has the Mei.
อ๋อเสียงเป็นที่กูโอเค
And now the sound is back, guys.
เป็นที่กูเป็นที่กู
We can focus on the game as they skirmish through.
เฮ้ยเอ้ยไม่ตะกี้ มันตะกี้มันสั่นนิดนึงแล้ว
Someone taking a lot of it.
บาเบลไปเก็บเพอร์ริ
Pelican down!
เคนมาก่อนแล้วเบอร์ลินเก็บฮีแซ
Battle picks up a kill.
But Heesang was also traded out.
คืนมาเป็นสี่ต่อสี่ครับผมตอนนี้แต่แม็กได้พื้นที่มากกว่าอีก
Oh, that's right. So D P S lost four lost four four.
แล้วว่ะ ไอ้เหี้ยโอทูมันทำยังไงวะมันเจอทุก ทีมมันได้พื้นที่มากกว่าทุกทีมเลยอะเฮ้ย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 ทำอะไรน่ะ
Fight still continues. And of course, Execute is very important. But let's watch the Match.
คือเรื่อง match up พื้นที่แม่งแทบจะไม่เสียเลยนะเอาแต่โดนตัน อยู่มาแล้วครับซัมวันแผกลิ้นละซัมวันบอกกูก็จวดอยู่มาดิ
Damage, not enough to focus him down.
No casualties yet. So it's uh, back to a five v five.
ไอ้เหี้ยซัม วันบอกกูก็จวดอยู่มาดิกู เอ็ม วี พีเฮียเอา
Max very low, taken down.
แล้วไงซัมวันแผงลิ้น
Even the Immortality Field was not enough to save him.
ไอ้เหี้ยซัมวัน แผงลิ้นละ
So Isohan will be able to push out O two High School and maybe even make some staggers happen.
ไอ้เหี้ย ซิกมาแม่งหินกระโดดที นึงแม่งเหมือนแทบจะตาย แล้วอะ
And that was enough to push.
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนจะตายแล้วไม่ไม่ตะกี้
And there was a point
ต้องชมซัมวันตะกี้ไอ้เหี้ย แม็กมันไปเอาพื้น
flip in the middle too.
ที่มาเห็นปะแล้วไอ้เหี้ยซัมวันมัน เห็นช่องโหว่นิด
Didn't realize that until now.
นึงแล้วมันหินโดนแล้ว มันซัดเลย
So O two High School, they actually got the initial seventy percent.
ไอ้เหี้ยซัมวันเฟี้ยวอยู่ นี่แหละคือเสน่ห์ของแท้งแชทแต่
That might be actually a big difference now because if you think about it, Isohan might have had like sixty percent if that seventy percent heals that didn't happen.
นาลีจะไม่ค่อยรู้ นะถ้ามึงเล่นตำแหน่งเนี้ย เพราะ comp ไงบัสเพราะ comp ไงบัสมันก็ mirror กันอยู่นะ
So this might have gone to final fight territory.
ไอ้เหี้ย ไอโซฮันเสียเหมยไอโซฮันเสียเหม
Okay.
That seventeen percent gave O two High School a little bit of breathing room.
ย ไอ้เหี้ยไม่ ไม่ไม่ไม่มันก็ไม่ต่างกัน
So it's not going to be final fight territory yet, but if this fight gets extended, it might be the last fight for the first flashpoint.
มากเพื่อน มันเป็นซิม ไอ้เหี้ย แล้วเพอร์ริ เคนมี ulti แล้วเพอร์ริเคนมี ulti ช็อตนี้
Yeah, early matrix used by both teams.
มันเสียไปสี่ต่อสี่มันไม่ควรเสียขนาดนั้นอะแล้วแม็ก แม็กต้องถอย
Again, very low.
และสวรรค์ดันมาแล้วแชท
There is that barrier.
มาแล้วครับผม
Will that be enough to keep them away?
ไอ้เหี้ยบอกแล้วว่าจะขย้ำ
Now, O two High School trying to cross the line.
ไอ้เหี้ยมันจะมาขย้ำแชท
Merrick almost went down.
Heesang very low.
โอ้ยแซงไม่จะตายหายได้เลย แล้วไหล ไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วไอโซ
Isohan needs to take make an elimination happen.
ฮานมี ulti บีดอยู่สปากาจะมี ulti กำลังจะมี ยกแล้วแม็กได้
On the poke, it's really hard to find the right target.
ก่อน แล้วโดนตันมาแล้วบีดโถม เลย
Getting the sound barrier, Toro!
แล้วเชีย บีดโถมแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
And the sound barrier from Blitz.
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่สปอนยังไม่ได้ ulti แล้วซิมมาซิมม่านมาเลยซิมม่านมาช็อตนี้ฮีแซงสวยๆเลย
Someone very low. Someone needs to survive. Okay, one Pelican field, but Pelican is down.
ไอ้เหี้ยไม่เก็บ ulti โคตรไวเลย
Someone else very low.
ว่ะไอ้เหี้ยแม็กอะ
Toro is down. So O two High School is going to take this round, and first flashpoint will not be secured by anyone yet.
โอ้ยแล้วมาริด มาริดเอาไปสอง โอ้โหแม็ก โอ้จวดจวดช็อตนี้ไอ้แม็กจวดจวด
At ninety-nine percent. Some really good ult usage by both teams.
เขียนแล้วซัมวันมีซัม
Just trading back and forth, but using only when required.
วันมี ulti นะซัมวันกับเหมยบริ แคน บัพติสกำลังจะมีส่วน โอ ทู หู
Especially
โอ ทู จ่ายไปเยอะว่ะ
O two High School, they're feeling somewhat more pressure because Isohan did hit ninety-nine percent.
ไอ้เหี้ย โอ ทู จ่ายไปเยอะมาก เลยไฟล์ตะกี้ เหลือโปบีมี ulti อยู่
But still, even that was, even under that
เชื่อกูว่าไม่น่าไหว วะไอ้เหี้ยอีโซฮานมันมี
circumstances, they were still
ulti เยอะ
collecting themselves and keeping it cool.
มันแค่เก็บ ulti ให้ ทันอะให้ซัมวัน เปิดก่อนก็ได้
So this is gonna be a fight of whether Proby can actually clutch it out,
แล้วโปบี โปบีแอบยกเฮ้ยแล้วไอ้ เหี้ยแม็กออกขึ้นมากับ
or will Isohan be able to extend the fight long enough for Pelican to have his Blizzard?
ที พี เชียร์ ตกใจ แล้วโซเจนโปบีมี ulti
Someone's Gravitic Flux will be very important, but
โปบีมี ulti แล้วเพอร์ลิแค่ไปเก็บฮีแซงมาก่อนโอ้โ
Oh, that's an accident!
Pelican takes out Heesang. So,
ห
Pelican's headshot!
มาแล้วไงแชท
so yes, Proby's uh, overclock will be available, is up, is
มาแล้วไง เชียร์แล้วยิงยิง ยิงมาช็อตนี้แล้วเปิด ulti มั่วอยู่โอ
is there, but it's not gonna make as much value.
ทู โอทูเปิดมั่วอยู่แล้วซัมวันบอกกู เอ็ม วี พีวันลีกไอ้
Max under a lot of pressure and falls down.
สัตว์
Babel, Proby also at the brink of death.
กู เอ็มวี พี เชียมา ทำกับกูแบบนี้ไม่ได้แล้วมาแล้วครับ
Will not be able to contest as Isohan will be taking first flashpoint.
ผม เอาแล้ว แล้ว mirror แบบ match up ไม่ใช่ mirror แล้วกัน
Now one zero.
ไอ้เหี้ย match up ชนะแล้วว่ะ
And O two High School, they
match up ซิกมา
used a lot of their sources, basically everything that they had.
ใน ที่สุดอีโซฮานก็ชนะแล้ว
Of course, Babel's Matrix, Egg Matrix is coming soon.
ไอ้เหี้ยโดนกดมาอยู่นาน
But Isohan, they did not even have to use all of their tools to grab that point.
เชี่ยเอ้ย
So Isohan not only does have
มาแล้วอี โซฮานแล้วซัมวันเปลี่ยนเป็น ไลฮาร์ดครับไม่
rotational advantage, but they also have the ultimates that they need to keep O two High School
mirror แล้ว เอาเอาให้ตัวเองได้เปรียบช็อตนี้ โอ้โห แล้วเปลี่ยนตัว มาจวดๆเลยแล้ว ทีพีไปขวา
out of,
โอ้ยทีพีหลอกปะ
like, away from the point in the first fight.
เนี่ย แล้วเสีย wall รู้ว่าเขาเสีย wall อย่างนี้โถมแน่
So it looks like if everything goes to plan on Isohan,
โอทูโถม แน่ โอทูโถมแน่ๆแล้วโอทูเดินเข้าไปเอาแล้วเขาแอบไปเหี้ยเปิดตัดสินใจที่เปิดม่านแต่ม่านไม่ดีเท่าไหร่โอทูเฮ้ย
it should, we would expect Isohan to cap this uh, temple at first as well.
โอทูหลุดว่ะ ไอ้เหี้ยแล้วฮีแซงเอาเมอร์ลิไปก่อนหนึ่งแต่ไม่
Barrier.
เป็นไรหลุดไม่เป็นไรครับผม
There goes down, but Isohan losing a lot more.
ฮีแซงก็บอกเอา ได้
There has been pokes done from O two High School.
ไอ้ เหี้ย แล้วเปิดม่านสวนมาครับบิจิเต้เปิดม่านต่างคนต่างเปิดม่าน double ม่าน
So far, not a lot of casualty except for Merit.
ทั้งม่านบัฟติสทั้ง ม่านซิมไอ้เหี้ย
Isohan still is not is at four members, but also Babel is down.
แล้วเอาแล้วสมบัติ พี่ไปเก็บเอาเบลได้สมบัติบอกเดี๋ยวกูแบกเอง เพื่อน
So O two High School is also at four members.
อะไรเหี้ยโชลองแตกไอ้ เหี้ยโชลองแตกได้ไงนายโชลองไปทำอะไรนายโชลองแล้วยอมเสีย
They
point ไหมยอมหรือเปล่า
Isohan is not rushing here.
สมบัติไม่ยอมว่ะไอ้เหี้ยสมบัติ จะ pin อย่างเดียวเลยสมบัติ
Oh, that was a lot of damage onto someone.
ไอ้เหี้ยสมบัติเครื่องแรง
The Immortality Field
ดีว่ะไอ้สัตว์
does keep him alive, but he needs some time to get healed.
โอเคแล้ว เป็น fight ได้ของโอทูครับผมวัน นี้ดูกี่คู่ดูทุกคู่ครับผม
So that buys O two High School some time to flip the point.
โอ้โหแล้วมันได้ว่ะ
It is now O two High School in control of the point.
แชท เชียร์แล้วเพอร์ริแคนมาต่อครับเพอร์ริแคนมี
Isohan re-entering.
ulti อยู่
They still have that Blizzard, but Hisang will be having the Photon Barrier.
อิโทฮามี ulti กำลัง กดดันแล้วมานมาช็อตนี้มานแล้วเปิด ulti ไปไหนไม่รู้เปิด ulti ได้ ไหม
Back, and here's the Blizzard to catch some of the supports off guard.
ได้อยู่ได้บัฟติส เอ้ยโอเคได้คือ ได้ได้คือได้
Both of them are, are down, along with Max, ninety-nine percent.
แล้วสวานไปเก็บแม็ก แล้วโชว์เราไปเก็บบาเบลแล้วโปบีเก็บเบอร์ลิดคืนมาช็อตนี้ trade กันไป
Goes for the fluff. Here's Toro.
แล้วโปบีเก็บไปสองแล้วต่างคนต่าง บีดเอามาดิมึงบีด
Eyes goes down, barrier is used to keep few members alive.
กูบีดสวนแต่เฮีย นี่มีค้อนอยู่พลังค้อนยักษ์โอ้โหไม่ไหวว่ะ
But Isohan has a numbers disadvantage.
Is it three three? Okay, pushing up to Isohan.
เชียร์มันแก้ comp แล้วว่ะอีโซฮานตื่นแล้วว่ะแชท
Well, I, oh, never mind. They were actually giving enough pressure for O two High School to uh, to flush them out of the point.
เชียร์อีโซ ฮานตื่นแล้วครับผม เชีย ร์แล้วในที่สุดตะวันมันแผงฤทธิ์แล้วตอนเนี้ย
So it is going to be uh, more
สวันแผงฤทธิ์ แล้ว
progress going on the side of Isohan. Remember, someone has that
เชียร์สวันมาแล้วครับแล้วทีพีข้างหลังเชตเตอร์โอ้ยเอ้ยหลอกหลอกไอ้เหี้ยท่าเยอะจัด
uh, Earth Shatter. And remember in King's Row what happened when someone had their Earth Shatter?
แล้วโดนยกไปสองตัว โดนยกไปสองตัวเฮ้ยแล้ว
He did great things.
สวันสวันนี่ตัดพินมา
Oh, what a Shatter, man!
กันตันด้วย
Catching Max to the side.
แชทพวกมึงเห็นป่ะตะกี้มันพินไปเ
Unfortunately, that Immortality Field does not get anyone else, though.
อาเหี้ยซิกมาแล้วตันล้มไปแล้วหันกลับ มากันหินอีก
Yeah, it was an awesome shatter, but it did not lead to any elimination.
ไอ้เหี้ยมันเล่นอะไรฮาร์ดจวดจะ วะเฮ้ยตอนนี้ไอ้เหี้ยสวันมันขั้น แล้ว
Another target to Max.
Max,
ไอ้เหี้ยสวันข้างแล้วส
Max gets for the second time, but it is going to be someone who is going to be taken out instead of Max.
วันได้มาสอง ตัว
Mm, you do have to be careful once you charge in too far, but still, that sacrifice was enough
ไอ้เหี้ยสวัน ไอ้สัตว์ข้าง เฉยเลยแบบ
to put everyone away from the opponent.
นี้
Isohan, two in a row.
So next is going to be Palace.
เชี่ยแม่งทำเยอะสัตว์
It looks like O two High School will be having the rotational advantage this time.
ตะกี้แม่งดึงไป สามตัวแชทดึงไปสาม ตัวแชตเตอร์ไปหนึ่งกัน หินอีกแล้วดึงโคตรนานเลยเฮีย
The D P S duo, Hisang and Proby, will be there first.
โอ
Uh, Isohan is following, and also, um, the rest of O two High School is a little bit far away because of the spawn disadvantage.
้ เอ็ม วี พี โอเวอร์ลีกไอ้เฮีย
However, it looks like by the time the first fight will be happening, it will be a full five on five.
มันกล้าได้ยังไงวะนั่นเลยมันกล้าได้ยังไงวะ แล้วแม่งหลบตันหลบทุกอย่างอ่ะไอ้ สัตว์
So far, Merit's uh, photo barrier actually perfectly placed
แล้วเปลี่ยนมา เป็นเกจิครับผมเล่นควีนพยายามจะแก้ไร ฮาร์ดเอาควีนมาแก้ไรฮาร์ดตอนนี้เริ่มแก้
oh, for that Genji.
comp กันเกิดขึ้นแล้ว ไอ้เฮียเปลี่ยนตัวกันไม่หยุด
Because he's a Genji,
ใครบอกโอ้วัน
Shimada was able to live, but if anyone else, I don't think so.
มีแต่ mirror comp นะไอ้ สัตว์มึงมาดูแข่งทุกวันนี้นะ
Babel using the
มึงมาดูแข่งกันทุกวันนี้เลยนะไอ้ที่พวกมึงบอก ว่า mirror comp เนี่ย
uh, using the amplification matrix
ไอ้เหี้ยถ้ามันไม่ใช่ลีกเนี่ยมันไม่มีทาง
to pressure Isohan.
mirror comp เลยเว้ย
At least they succeeded in taking out
เฮียแม่งแก้กันไม่หยุดเลยตอนนี้ แล้วฮีแซมมาเก็บวิจาริตี้มาก่อนหนึ่งแล้วทำวัน
the
กำลังจะตาย
Immortality Field, which is a big cooldown.
โอเคเพอร์ริแคนเพอร์ริแคนบอลขวาทิ้งไปเลยแล้วเกจิเอาฮีแซงมั่วช็อตนี้แต่แม่ไปเก็บโช
Turtle Barrier, oh, Turtle is down, but the Blizzard is there.
โลมาได้ เลยแล้วเพอร์ ริแคน ulti เฮียนะไม่รู้แต่ได้อยู่นะคือได้เว้ยเพอร์ริแคนบอกเอา
Is there anyone frozen?
Yeah, Isohan just keeping
I don't think they
ไอ้เฮียเรา comp เก่ง
everyone at bay.
it froze anyone, but it did did enough to take two members out of O two High School.
มันไม่เก่งอะ
Yeah, I think Hisang was at that same time trying to counter with his own play.
ไอ้เฮียถ้า comeback นี่คือเริ่มจาก เริ่มจากซัม วันเลยนะ
Okay, Creepy using the photo barrier early on
แล้วเมอร์ลิต เข้าข้อแล้วตอนนี้ทุกคนเหมือนว่าจะ เริ่มเล่นดีกันขึ้น
when there's not that many members there.
เรื่อยๆแล้วว่ะ
Isohan finally on their groove.
เชี่ยอี โซฮานมาว่ะแชท
Yes, they did play well in Kings Row. They did play well in Ilios, but they lacked that last two percent to close out and be able to go for those clutch, those wins.
อีโซฮาน มาว่ะเพื่อน โอ้โป บี โคตรแรงไอ้เหี้ยแล้ว เปิดม่านมาครับเอาดิเอา
They need
ม่านม่าน
this to not...
ม่านโอ้โหเริ่มเข้าทาง
Oh, okay. I was about to say, they cannot allow...
เฮ้ย สู้ไม่ได้เลยโอทู
Okay, ten percent off.
People, they cannot allow to drop members in advantageous situations.
คู่ชิงวันนี้เลย ครับมาร์ตี้
However, Proby down and maxed out.
โอ้โหเฮียอีโซ
Oh,
Just a little too late.
ฮาน
That perfect boom. Isohan clean three oh in Flashpoint, getting them a map off of O two Isohan.
ไอ้เฮีย แม่งมาว่ะซัมวันควายเลย
What a massive boop there to deny
ไอ้สัตว์
that touch.
ยาวแบบนี้ยาว
Yes, the sound barrier from Bliss was in animation.